กับสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตะเคียนค่ะ คุณตะเคียนเพิ่นฝันว่าสินอนก็บ่ได้นอนเนาะค่ะ มีคนมากวนเพิ่นว่าบ่เป็นคนค่ะ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเป็นผู้ชายเนาะค่ะ มาปลุกมาบ่ให้นอนค่ะ คุณตาเคนบ่ได้นอนก็เลยลุกไปเพิ่นลุกไปผู้ชายคนนั้นบอกคุณตาเคนว่า เปิดเบิ่งค่ะ คุณตาเคนก็เลยใส่ภรรยาหรือว่าเมียค่ะ เปิดเบิ่งใบไม้ค่ะ เห็นเลขสีขาวสามตัวค่ะ สิเป็นตัวไรกับไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันค่ะ กับความฝันของคุณตาเคนค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
อ่า
คุณตาเคนค่
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ
ะ
คุณตาเคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนค่ะ
เออ
ค่ะ พอดีมาหอดเฮือนก็เห็นเพิ่นนั่งอยู่เฮือนเมื่อวานนี้ก็มาบ่บ่เห็นเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พอดีมาอีกเพิ่นหนึงก็จังเห็นเพิ่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะอันเด็กเพิ่นกับเขาเลยเนาะคุณตาเนาะ
ฝัน เออ
งวดมันหันไหม
เออ
ปลาออกจากอันปลายไม้อันนั้น
เมื่อมันสองพันสองเที่ยสามเที่ยเนาะ
ค่ะ
เออ
อ่า มาวันนี้คุณตาสิฝันอย่างไรเนาะ
บ้านนี้ มาฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเขามาหา มาหา เขาไปนอนเออมันก็เขาไปนำ
อืม
เขาไปหยังว่าสิอยู่สินอนได้นี่ว่า
ค่ะ
บ้านนี้ว้ายสิบอกเลขเพิ่นว่าสิบอกเลขเลขอยู่ไสเด้อว่าเดี๋ยวว่าเฮ้ยเจ้าก็ให้ยายเชียร์มึงติล่ะเพิ่นว่าใบไม้ใบไม้มันน่ะโลนขับถีบอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาเนี่ยยายน่ะแล้วเคลียร์เบิ่งเบิ่งว่าสิเคลียร์เบิ่งแม่นอีหลีบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็เอามือมากวดกวดไปกวดมา
กวดใบไม้ออก
เออ กวดมันก็อยู่ในใต้ใบไม้เด็กมันอยู่ขี้ดินเพิ่นว่า
โอ้ ค่ะ
กวดไป เห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่า มาเบิ่งที่ละเจ้า ไปเขียนเพิ่นว่า นี่เด็กเก่างามคือหยังนี่เอ่อโตบักใหญ่ขาวจูนพูนอยู่
โอ้
เออบ้านนี่เคลียร์ไปอีกเขาว่าผู้มันบอก
ค่ะ
เคลียร์ไปอีกเห็นเด็กหาเอาเคลียร์ไปอีกมันบอกเคลียร์ไปอีกมันใบใหม่นะ
ค่ะ
เห็นเด็กหนึ่งมันเป็นห้าเก้าอ่าเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
สามตัวเรียงกัน อยู่ขี้ดินเด้
อืม อยู่ที่ดิน
เออบ่เคยพันจักเทีย
เป็นสีใดก่อคุณตา
สีขาว
เป็นสีขาว
เออบักใหญ่โก่งเก่งอยู่
อ๋
บ่
ค่ะ
มาเบิ่งที่ละเจ้ามาเบิ่งที่ละเพิ่นว่า ทีหนึ่งไอ้เมียไอ้เมียก็ได้มาบอกเพิ่นบัดว่าปลุกเพิ่น
อืม ก็มาเว้าสู่กันฟัง
นอนอยู่ในเนาะแต่ชื่อซอยข่อยได้เด้อว่าข่อยบ่ได้เขียนไว้ข่อยฝันว่าเขาบอกให้เคลียร์ข่อยบ่ได้เคลียร์เจ้าเจ้าเป็นคนเคลียร์ว่ะ
ค่ะ อื
กวดใบใหม่
ม
ห้าเก้าหนึ่งสามตัว
591
เออ
591 หรือ 951
โอ้อันเก้าห้าหนึ่งลง
เพราะว่าเคลียร์ตอนแรกเห็นเก้าเนาะ
951
เออ
อืม
เก้าห้าหนึ่ง
951 เนาะ
อืม
ตัวเดียวแม่นบ่คุณตา
เท่านั้นแหละล่ะ
อืม ค่ะ
ผู้ ผู้ชายหรือผู้หญิงบอกให้เคลียร์ใหม่ๆ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เออสิไปนอนกับเขาไปนำเขามายังหายไปน่ะโอ้สิบอกเลขบ่เอาบ่ซั่น
โอ้
อ๋อ เพิ่นนำ
บอกเลขก็บอกติแล้วว่าเออ
ไปไสก็ไปนำ ไปไสก็ไปนำ
ไปไหนก็ไปนำสิเขาไปบ่นอนก็เขาไปนำหัว
อ๋อค่ะค่ะ
ไล่มันหนี โอ้ย
มันเป็นยังคืนคือยังเว้น
ความฝันนั่นแหม
ในความฝัน
พัน โอ้ยเมียขึ้นมาก็ตีหนึ่งยังวะ
บ่ในความฝันว่าไปเคลียร์ดินไปว่าไปไปนอนว่าเขาไปกวน
อืม
เป็นยังคืนคือยังเว้นในความฝัน
อืม เอ่อความฝันบ่
ค่ะ
ค่ะ
จักเจ้ามันสิเป็นจังเว้นจังไดล่ะมีแต่ว่าสิเขาไปนอนสิเขาไปนอนมันก็เขาไปนำหยังวะ
ค่ะ
อืม
เป็นยามมื้อแลงจังซี่ล่ะเออ
ผู้เฒ่าบ่ค่ะ เฒ่าบ่
บ่คนยังหนุ่มๆอยู่
อ๋อ คนยังหนุ่มๆ
จนสิตีกันนั่นแหละก็ว่าน่ะ
ว่ามันกวนจั่งซี้
บอกให้ออกหนีก็บ่ออก
แสดงว่าคุณตาก็บ่จักเพิ่นคือกัน
อ๋อ
บ่บ่ฮู้นะ
อ๋อ
มาแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นผีล่ะเนาะ
มันได้หยัง สิเขาไปนอนก็
เพราะว่าคุณ
ค่ะ
สิเขาไปนำบ่
ตาเพิ่นบ่จัก
อืม
จนสิตีกันเลย
โอ้ย ฮะ
จนสิตีกันเลยกับผู้ชายผู้นั้น
เออ เออสิสินอนมันก็นำเข้าไป
อืม
ค่ะ
บ้าว่ะ
ก็บ่ได้จักหน้าจักตาเพิ่นเนาะ
เออหำบ่ฮู้
คิดว่ามาแนวนี้
ค่ะ
คิดว่าก็เป็นผีเนาะ
สิบอกเลขบ่เอาบ่เพิ่นว่าโอ้ยบอกก็บอกมาติแล้วว่าบอกก็ไปเคี่ยวที่ละใบใหม่เพิ่นว่า
อืม ไปเคลียร์เบิ่งติ
บอกให้ไปเคลียร์เบิ่ง
เออไปเคี่ยวที่ใบใหม่ว่าบาดก็ได้บอกเพิ่นว่าเออไม่ได้อย่าไปเคี่ยวเบิ่งมันแม่นดีบ่ว่า
อืม
มันเป็นมันเป็นโฮมไม้เป็นโฮมไม้อันใบไม้หลายๆมันโดนดงหั่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอามือกวดเออเพิ่นเห็นแล้วเห็นแล้วเออ
อืม
มาเบิ่งที่ล่ะอิหยังล่ะเลขเก้าบางพวกก็เคลียร์มันบอกให้เคลียร์เคลียร์ไปอีกก่อนว่า
ขี่ไปเรื่อยเรื่อย เคลียร์ไปเรื่อยเรื่อยเพิ่นว่า
เออเคลียร์ไปอีกเฮ็ดได้ค่ะเคลียร์ไปอีกว่าซั่นก็เคลียร์ไปอีกเฮ็ดเลขหนึ่งบาด
อ๋อ โอ้
โอ้
ค่ะ
เออโอ้ยว่ะ
951 เนาะ
เออก็ได้ให้เมียขึ้นมาก็มาย่างลูกมามาปลุกเพิ่นบาดเพิ่นนอน
ค่ะ
ค่ะ
มาเบิ่งอันนาฬิกามันตีหนึ่ง
ตี 1
โอ้ว่ะจื้อจื้อซอยข่อยแหน่อันเขาบ่ได้เขียนไว้ดอกข่อยฝันเด็กว่า พันเลขหยังนะเพิ่นก็บอกเพิ่นก็มึนหูมึนตาก็บ่ขึ้นคือกันเพิ่นนอนเนาะ
เพิ่นหิวคือกัน
เออเพิ่นตัดลำมันเมื่อยเด้
อืม ค่ะ
ค่ะ
หาอันอันเก้าหาหนึ่งว่ามันสิออกอยู่บ่มันว่าหันมันก็ออกอันนั้น50แล้วว่ะ
ค่ะ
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 เออก็ลอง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 เบิ่ง
ค่ะ
มันสิเป็นจั่งใดเนาะ
แต่ว่าเลขหั้นเป็นรอยมือคนเขียนไว้บ่ค่ะ
บ่ได้เป็นโตบักโก้งบักแก้งบักใหญ่เออคืออัน คือพิมพ์เอานี่
แบบตัวนูนๆนั่นจั่งซั้น
ค่ะ
เออบักขาวจุพูนี่พีนี่คือจัง
บ่
แต่ว่าก็มันติดตามคุณตามากบ่เคยฝันเห็นเป็นโตเนาะ
อืม
เออ
ค่ะ
งวดนี้คุณตาฝันเป็นโต
แล้วบ่เคยเห็นแนวนี้จักเที่ย
ก็อย่าลืมเก้าเก้ากับหกเนาะคุณตาเนาะเพราะ
ตัว
เออ
ว่าเพิ่นเป็นผู้ชาย
เดียวกันเนาะ
นั่นล่ะ
มาบอก
มันจะ
ค่ะ
ไปจั่งไดล่ะ
ค่ะ
อันอันภายในสามตัวนี่ล่ะรบหน้ารบหลังเอา
กลับเอาเนาะ
ค่ะ
เออ
ตัดเลนค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
บ่เคยฝันเที่ยวจั่งซี้จักเที่ยเด้อกว่า
คัน ผู้มักหกก็เอาหกเขาเนาะคุณตาเนาะ
เออ จน จนเถียงกันเนาะสิไปนอนก็บ่ก็แล่นเข้าไปนำ
ค่ะ ค่ะ
โอ๊ยว่ะ
สิเข้าไปในเรือนเลยผู้ชายผู้นั้น
เออ เออ
บ้านเลขที่คุณตาตัวใดคุณตา
ไผ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่คุณตา
โอ้ยอันบ้านเลขที่ก็124
ค่ะเผื่อมี
ค่ะ 124 เนาะ
FC เพิ่นถามเนาะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นถาม
124 แต่ว่าตัวเลขที่เห็นในความฝันนั้น 951 เนาะคุณตาเนาะ
เออ เออ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
อืม ลองลองมาอ้าว
ค่ะ ขอบคุณค่
เที่ยโชค
ค่ะ
ะ
เที่ยมานเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ มาสรุปตัวเลขของคุณตะเคนเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณตะเคนค่ะเก้าหาหนึ่งเนาะค่ะเก้าหาหนึ่งคุณตะเคนเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าผู้ชายค่ะ มาบอก ให้ไปเอาเลขค่ะ เพิ่นบอกให้เคลียร์เอาอยู่ใบตองค่ะ คุณตาเคนในความฝัน ใส่ให้เมียเคลียร์เบิ่งเนาะค่ะ เคลียร์ใบตองขึ้นเห็นเลขเก้าค่ะ เคลียร์ไปอีก เห็นเลขห้าเพิ่นก็บอกเคลียร์อีกค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นผีเนาะค่ะ เพิ่นบอกเคลียร์อีกเห็นเลขหนึ่งค่ะ เก้าหาหนึ่งค่ะเลขของคุณตะเคนเนาะค่ะ วันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่า แนวทางโตเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ